สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ รับชมข่าวในพระราชสำนัก ประจำวันพุธที่ 18 สิงหาคม พุทธศักราช 2564 ค่ะ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะบุคคลต่างๆ เฝ้าทูลละอองพระบาทตามลำดับดังนี้ วันนี้เวลา 15:02 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จออกณวังสระปทุม พระราชทานพระราชวโรกาสให้นางสาววิลาวัณย์ วณดุรงวัน กรรมการและเหรัญญิกมูลนิธิชัยพัฒนานำคณะบุคคลเฝ้าทูลละอองพระบาทดังนี้ 1. นางอภิพันธ์เจริญอนุสรณ์ผู้จัดการใหญ่ธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชนและคณะเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินสมทบทุนมูลนิธิชัยพัฒนาเพื่อสนับสนุนการฝึกอบรมการใช้ระบบเทคโนโลยีสารสนเทศเพื่อการบริหารงานบุคคลสวัสดิการและการประเมินผล 2. นายจางเจิ้งหุยประธานบริษัท Haier Electrical Appliance ประเทศไทยจำกัดและคณะเฝ้าทูลละอองพระบาทน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายเครื่องช่วยหายใจและเครื่องใช้ไฟฟ้าสมทบกองทุนชัยพัฒนาสู้ภัยโควิด -19 และโรคระบาดต่างๆ และในโอกาสนี้น้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายเครื่องฟอกอากาศเพื่อทรงใช้ตามพระราชอัธยาศัยด้วย นายสมเกียรติชอบผลประธานคณะกรรมการมูลนิธิสมานคุณหญิงเบญจาแสงมะลิและนางพนิดาวิชัยดิษฐ์กรรมการมูลนิธินำผู้มีผลงานดีเด่นที่ได้รับการคัดเลือกจากมูลนิธิประจำปี 2564 เฝ้าทูลละอองพระบาทรับพระราชทานเข็มเชิดชูเกียรติและประกาศเกียรติคุณดังนี้ 1. สาขาผู้บริหารการศึกษาได้แก่นายสุรพลวงหวันผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยจังหวัดเชียงรายตำบลรอบเวียงอำเภอเมืองเชียงรายจังหวัดเชียงรายสำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยจังหวัดเชียงราย 2. สาขาครูภาษาไทยได้แก่นายกิตติวัฒน์ธนพัฒน์โยธินครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนเทศบาลสวนสนุกตำบลในเมืองอำเภอเมืองขอนแก่นจังหวัดขอนแก่นสำนักการศึกษาเทศบาลนครขอนแก่นจังหวัดขอนแก่น 3. สาขาครูสังคมศึกษาได้แก่นางกำไลปานม่วงครูชำนาญการพิเศษจากโรงเรียนจารุสรบำรุงตำบลคลองหนึ่งอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปทุมธานีเขต1 4. สาขาการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยได้แก่นายธีทวัฒน์บุญจีนครูกศน.ตำบลห้วยไร่อำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์สำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยจังหวัดเพชรบูรณ์ ในโอกาสนี้นายสมเกียรติชอบผลเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัยด้วย ต่อจากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จออกแทนพระองค์พระราชทานพระราชวโรกาสให้รองศาสตราจารย์สงครามเหลืองทองคำประธานกรรมการแผนกสัตวแพทยศาสตร์มูลนิธิอานันทมหิดลพร้อมด้วยรองศาสตราจารย์สมชัยพงษ์จัญญากุลกรรมการและเลขานุการแผนกสัตวแพทยศาสตร์และผู้ช่วยศาสตราจารย์คงศักดิ์เที่ยงธรรมคณบดีคณะสัตวแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นำนางสาวสุภาธิรดาวงจันลาผู้ได้รับพระราชทานทุนมูลนิธิอานันทมหิดลแผนกสัตวแพทยศาสตร์ประจำปี 2563 เฝ้าทูลละอองพระบาทกราบถวายบังคมลาไปศึกษาต่อระดับปริญญาโทและปริญญาเอกสาขาวิชาสัตวศาสตร์ณมหาวิทยาลัยแคลิฟอร์เนียเดวิสสหรัฐอเมริกา นายประสานไตรรัตน์วรกุลประธานกรรมการแผนกวิศวกรรมศาสตร์มูลนิธิอานันทมหิดลและรองศาสตราจารย์มาโนชโลหะเตปานนท์กรรมการและผู้ช่วยเลขานุการแผนกวิศวกรรมศาสตร์นำนายทาวิทแสงวีรพันธ์สิริผู้ได้รับพระราชทานทุนมูลนิธิอานันทมหิดลแผนกวิศวกรรมศาสตร์ประจำปี 2559 สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาเอกด้านวิศวกรรมขนส่งจากมหาวิทยาลัยแคลิฟอร์เนียเบิร์กลีย์สหรัฐอเมริกาเฝ้าทูลละอองพระบาทกราบบังคมทูลรายงานผลการศึกษา และนายพิสิทธิ์วจนะสาระผู้ได้รับพระราชทานทุนมูลนิธิอานันทมหิดลแผนกวิศวกรรมศาสตร์ประจำปี 2563 เฝ้าทูลละอองพระบาทกราบถวายบังคมลาไปศึกษาต่อระดับปริญญาโทและปริญญาเอกสาขาวิทยาการคอมพิวเตอร์ณมหาวิทยาลัยแคลิฟอร์เนียซานดิเอโกสหรัฐอเมริกา
สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีทรงบรรยายรายวิชาผ่านระบบออนไลน์พระราชทานแก่นักศึกษาคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดลประจำปีการศึกษา 2564 เป็นครั้งที่ 5 วันนี้เวลา 12:51 น.สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีเสด็จออกณตำหนักทิพย์พิมานตำบลโป่งตาลองอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมา ทรงบรรยายรายวิชาผ่านระบบออนไลน์พระราชทานแก่นักศึกษาแพทย์ชั้นปีที่ 4 และ 5 คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดลประจำปีการศึกษา 2564 ซึ่งเป็นการบรรยายแก่นักศึกษาแพทย์ครั้งที่ 5โดยมีเนื้อหาเกี่ยวกับ Tumor Suppressor Gene ที่ทำหน้าที่ตรงข้ามกับ Oncogenes และมีบทบาทสำคัญอย่างยิ่งต่อกระบวนการการเกิดมะเร็งในภาวะปกติ ซึ่งยีนกลุ่มนี้ทำหน้าที่ควบคุมการเจริญของเซลล์ในหลายลักษณะโดยจะสร้างโปรตีนที่มีหน้าที่ยับยั้งการเจริญของเซลล์ไม่ให้มีปริมาณมากเกินไป และยังมีบทบาทในการควบคุมการตายของเซลล์ เมื่อยีนเหล่านี้เกิดความผิดปกติ เช่น การกลายพันธุ์หรือสูญหายไปจากเซลล์ ทำให้ไม่สามารถทำหน้าที่ในการยับยั้งหรือควบคุมการเจริญของเซลล์ เซลล์จึงมีการเพิ่มจำนวนอย่างไม่หยุดยั้ง และจะทำให้เกิดมะเร็งขึ้นในที่สุด ระหว่างการบรรยายทรงยกตัวอย่างยีนยับยั้งการเกิดมะเร็งที่มีความสำคัญได้แก่ยีน P53 ซึ่งพบว่ามีการกลายพันธุ์ของยีนนี้บ่อยที่สุดในมะเร็งที่พบในคน มีบทบาทเสมือนตำรวจคอยตรวจความผิดปกติทางพันธุกรรมที่เกิดขึ้นผ่านกระบวนการที่ซับซ้อนรวมทั้งการศึกษาการเกิดการกลายพันธุ์ของยีน P53 ในโรคมะเร็งหลอดอาหารและมะเร็งลำไส้ในตอนท้ายทรงสรุปเปรียบเทียบคุณลักษณะของอองโคยีนและ tumor suppressor genes ให้นักศึกษาได้เข้าใจชัดเจนมากยิ่งขึ้นซึ่งจะเป็นพื้นฐานสำคัญที่จะนำไปสู่การพัฒนาวิธีการวินิจฉัยโรคมะเร็งในระดับโมเลกุลอันจะนำไปสู่การพัฒนายาและการรักษาที่มีประสิทธิภาพที่ดียิ่งขึ้น ทั้งนี้สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีทรงมุ่งมั่นและมีพระวิริยะอุตสาหะทรงบรรยายรายวิชาดังกล่าวด้วยความตั้งพระทัยโดยมีพระประสงค์พระราชทานความรู้แก่นักศึกษาแพทย์คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดลประจำปีการศึกษา 2564 เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดและสามารถนำไปต่อยอดช่วยเหลือประชาชนได้ต่อไป
จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้แล้วนะคะคุณปิยณีเทียมอำพรและดิฉันวีรินทิรานาทองบ่อจรัสสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ